โอเคตรงนี้อยู่ที่สี่แยกร8นะครับ เมื่อกี้น่าจะ ไฟเขียวแป๊บเดียวนะครับเนื่องจากน่าจะมีรถ ด่วนเนาะรถด่วน น่าจะขอบอกทางให้เปิดไฟเขียว อ่ะโอเคติดไฟเขียวติดไฟแดงอยู่ที่ร8นะครับ ตอนนี้เลยจาก สี่แยกร8มาแล้วครับ ข้างหน้าเป็นสนามบินและไปอำเภอชุมแพนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ฝนตกปรอยๆนิดนึงนะครับ โอเคอนุญาตเบี่ยงเลนนิดนึงครับ เปลี่ยนเลนมาอยู่เลนในนะครับ โอเคอันนั้นเป็น ทางออกไปสนามบินนะครับเขาเรียกว่า เป็นทางข้ามเนาะ ทางด่วนนะครับ โซนข้างหน้านะครับเป็นโกลบอลเฮาส์ โซนนี้จะมีน้ำท่วมขังเยอะนะครับแล้วก็มีไฟแดงอยู่ใต้ ทางด่วนของ เส้นไปสนามบินนะครับตอนนี้ไฟเขียวแล้ว รถเข้าเมืองเยอะนะครับนี่ เยอะเลย นะครับ ตรงนี้คือโกลบอลเฮาส์นะครับโกลบอลเฮาส์ ตรงข้างหน้าตรงนี้ก็คือจุดที่น้ำท่วม ขังเยอะนะครับวันนั้น มันเป็นลุ่มๆเนาะเห็นไหมครับมันจะเป็นแอ่งลงไปนิดนึงเป็นลุ่มๆนะครับตรงนี้ก็จะมีน้ำท่วมขัง ถือว่าสูงทีเดียวนะครับตรงนี้ คืนนี้ก็น่าจะหนักอยู่เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ารอลุ้นอีกทีหนึ่งครับ ว่าตรงนี้จะ น้ำท่วมเยอะขนาดไหนนะครับ อ๋ออยู่ตรง อินเทรนนะครับ ตรงหจก.สมควรคาแคร์ใช่ไหม เต็นท์รถมือสองนะครับตรงนี้เยอะๆตรงข้ามก็จะเป็น ตลาด ต้นไม้เดชาอ๋อนึกออกแล้วครับแล้วก็ตรงนี้ก็คือปตท.นะครับ ตรงข้ามจะเป็นปตท.ตรงไปข้างหน้าก็จะเป็นออกทางเลี่ยงเนาะทางเลี่ยง ไป นครราชสีมานะครับตรงไปก็กาฬสินธุ์อุดรธานี และชุมแพนะครับ ตรงนี้ก็ท่วมหนักเลยไปอีกก็จะเป็นบ้านเป็ดหนองหลุบนะครับ ก็หนักเหมือนกัน3จุดหลักๆนะครับของขอนแก่น หน้าหนองหลุบแล้วก็ตรงเมื่อกี้ครับที่ผมขับผ่านมาปตท.นะครับ แล้วก็เลยไปอีกนะครับ เลยไปอีกก็จะเป็น ตรง MG Ford นะครับก่อนถึง หน้ามข.ครับตรงนั้นก็จะเยอะหน่อยนะครับ อันนี้เป็นอีกโซนหนึ่งนะครับพี่น้องที่น้ำท่วมขังก็คือโซน วิทยาลัยเทคโนโลยีคุวานันท์นะครับ โซนบ้านหนองหลุบเนาะเห็นไหมพี่น้องนี่ อันนี้ยังมีร่องรอยของ นี่เขามาเปิดร่องน้ำเนาะ เปิดร่องน้ำให้มันไหลสะดวกขึ้นนะครับ ตรงนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นบ้านหนองหลุบนะครับเมื่อกี้ที่ผ่านมาอันนี้เป็นบ้านหนองหลุบ ตรงข้ามกับอินเซโอนะครับ หมู่บ้านจัดสรร นะครับข้างหน้าก็เป็นซีวรีนะครับ เลยไปก็เป็นปั๊มปตท.นะครับ ตรงข้ามรับทรัพย์นะครับตรงอยู่เทิร์นข้างหน้า ท่วมนะครับตรงนี้ท่วม หนัก ท่วมเริ่มท่วมจากตรงนี้ไปนะครับ เริ่มท่วมจากตรงนี้ไปแล้วก็ไป หนักอยู่หนองหลุบนะครับแล้วก็เป็นจุดแรกนะครับถ้าขาเข้าเมืองขอนแก่นนะครับเลย จากบ้านทุ่มมานะครับ ก็จะไปเจอน้ำท่วมอยู่ตรงประมาณนี้ตรงจุดเมื่อกี้ครับที่ผม ถ่ายให้ดู พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็อยู่ตรง เลยจากหนองหลุบไปนะครับก็จะไปเป็น เลยทางเลี่ยงเนาะเลยทางเลี่ยง ลอดใต้สะพานทางเลี่ยง ก็จะไปเป็นปตท.นะครับปตท.นะครับปตท.เสร็จแล้วก็เลยไปอีกโน่นก็จะเป็นโกลบอลเฮาส์นะครับ3จุดหลักๆไม่ใช่เลยปตท.ไปจนถึงโกลบอลเฮาส์ แล้วก็จุดที่3นู่นครับเลยจากสี่แยกร8ไปเป็นศูนย์ MG และ Ford นะครับก่อนจะถึงไอ้หน้ามข.ขอนแก่น นะครับ3จุดประมาณนี้นะครับ ส่วนข้างหน้าผมตอนนี้ก็จะเป็น บ้านทุ่มนะครับ บ้านทุ่ม โอเคครับพี่น้อง ยังไงเดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าพรุ่งนี้เช้า นะครับ พรุ่งนี้เช้าผมอาจจะลองไลฟ์สดดูนะครับเพราะว่า มันยาวๆเนาะอยากให้เห็นบรรยากาศถ้าฝนตกหนักๆคือถ้าฝนตกอะยังไงน้ำท่วมขังอยู่แล้วแต่ว่าจะมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็จะมาดูอีกทีหนึ่งนะครับก็ ทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเขาก็มาปรับปรุง ร่องระบายน้ำในส่วนที่น้ำท่วมขัง ไปบ้างแล้วนะครับเพื่อให้มันไหลได้ดีขึ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับสี่แยกบ้านทุ่มสี่แยกบ้านทุ่มนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นตลาดนัดเนาะ พอดีปกติก็ลงแวะอยู่นะครับแต่วันนี้อาจจะไม่ได้แวะนะครับโอเคครับ